จิตหลังความตาย เงาสะท้อนจากปัจจุบัน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านมาใคร่ครวญถึงคำถามสำคัญ ที่เราหลายคนคงเคยสงสัย นั่นคือ เมื่อร่างกายแตกดับลงไปแล้ว จิตจะเป็นเช่นไรคำถามนี้ดูเหมือนจะลี้ลับและอยู่ไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วคำตอบกลับใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เพราะแท้จริงแล้ว จิตหลังความตายคือผลลัพธ์โดยตรงจากสิ่งที่เราทำในทุกๆวัน จิตคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าจิตเสียก่อน ในทางพระพุทธศาสนา จิตไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่สมอง หรือสิ่งที่เป็นวัตถุ แต่คือสภาวะรู้ หรือกระแสการรู้อยู่ ที่ทำหน้าที่อยู่สองอย่างหลักๆ คือ รับรู้อารมณ์ คือสิ่งที่มากระทบ และปรุงแต่งอารมณ์ คือคิดดีคิดร้าย ยึดติดหรือปล่อยวาง พูดง่ายๆก็คือ จิต คือผู้รู้ ผู้คิด ผู้ปรุงที่ทำให้เรามีประสบการณ์ในชีวิต เมื่อเราเปรียบเทียบจิตกับวิญญาณ เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก วิญญาณเปรียบเสมือนแสงแฟลชแวบเดียว เช่น ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง เป็นการรับรู้เฉพาะขณะหนึ่งเท่านั้น แต่จิต คือกล้องทั้งตัวที่ทำหน้าที่ทั้งถ่าย ทั้งเก็บภาพ และนำมาปรุงแต่งเป็นเรื่องราวของชีวิต ที่ดำเนินต่อไปในกระแสแห่งการรับรู้ ความตายคืออะไร เมื่อเราเข้าใจจิตแล้ว เราก็จะเข้าใจความหมายของการตายได้ชัดเจนขึ้น ความตายไม่ใช่การสิ้นสุดทุกอย่าง แต่คือการแตกดับของร่างกายที่ไม่อาจทำงานต่อไปได้ เปรียบเหมือนรถยนต์ที่พัง จิตก็เปรียบเหมือนคนขับรถที่ลงจากรถไป และไม่ได้ดับไปพร้อมกับรถ จิตยังคงทำหน้าที่รู้และปรุงต่อไป โดยอาศัยแรงกรรมที่เราได้สร้างไว้ตลอดชีวิตเป็นพลังขับเคลื่อน เปรียบเหมือนการจุดไฟจากเทียนเล่มหนึ่ง ส่งต่อไปยังเทียนอีกเล่มหนึ่ง ไม่ใช่ไฟดวงเดิม แต่ก็ไม่ขาดการสืบต่อ จิตหลังความตายจะเป็นเช่นไร คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วจิตหลังความตายจะไปไหน จะเป็นเช่นไร คำตอบขึ้นอยู่กับสภาพจิตขณะสุดท้ายของเรา ถ้าจิตเต็มไปด้วยความเศร้า โกรธ หรือความอาฆาตแค้น จิตก็จะตกอยู่ในภพที่มืดบอด สับสน และเต็มไปด้วยทุกข์ ถ้าจิตยังคงฟุ้งซ่านและหลงไหลในโลก จิตก็จะเร่ร่อน หาที่ยึดเกาะไม่ได้ แต่ถ้าจิตผ่องใส มีสติ และสงบ จิตก็จะก้าวไปสู่ภพภูมิที่สว่างและราบรื่นกว่า ดังนั้น สิ่งที่กำหนดว่าจิตหลังความตายจะเป็นเช่นไร จึงไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือสิ่งลี้ลับใดๆ แต่เป็นผลสืบเนื่องจากการกระทำและความเคยชินที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต บทสรุป แท้จริงแล้ว การเตรียมความพร้อมสำหรับจิตหลังความตาย ก็คือการฝึกจิตในปัจจุบันของเรา ให้ตั้งมั่น สะอาด และผ่องใส หากเราใช้ชีวิตโดยอยู่กับสติ อยู่กับความดี และอยู่กับเมตตา จิตของเราก็จะเบิกบานและผ่องใส ในทางกลับกัน ถ้าเราสั่งสมแต่ความโกรธ ความหลง และความทุกข์ จิตก็จะมืดบอดและเร่ร่อน ขอให้ทุกท่านตระหนักไว้ว่า จิตหลังความตายมิใช่สิ่งลี้ลับที่อยู่ห่างไกล แต่เป็นเงาสะท้อนจากสิ่งที่เราคิดและทำในทุกๆวัน ดังนั้นถ้าท่านปรารถนาให้จิตเบิกบานและผ่องใสในภพหน้า ขอให้ท่านเริ่มต้นทำให้จิตเบิกบานในปัจจุบันนี้ครับ ขอบคุณครับ